แจ้งบ่
ยังอยู่ค่ะ เจออันแมงมุมยุมหัว สวัสดีนะพี่น้องเขาก็ลงมาจากปากซองค่ะสวยๆเพนงานอะไรเงี้ยไม่ทันได้ลงคลิปยังสบายดีอยู่ ถ้ามาปวดหัวแมงมุมหยุมหัวเมื่อวานนี่ 73 73หยุมหัวพี่น้องเอ้ย
แล้วมันตายมาแล้ว ตายเป็นแถว
ตายเรียบ
แมงมุมขยุมหลังคา
แม่กินเรียบ
สวัสดีจ้า
มายุมหัวยายสีวับวับค่ะ
ก็มาจากปากซอง ไปเอากล่องของฝากนะคะจะขอบคุณหลายๆนะคะ พี่จันอีกแล้วค่ะพี่จันมาอีกแล้ว กล่องของฝากเอา
อย่างที่ตัดฝ้าวตัด
ตัดออกมากับบไดมีของผู้ลังคน
มีบ่มีก็ยากคันมันเหมาะสมกับกูกูก็สิเอา
บ่มีกะสินั่งเบิ่ง
แล้วก็ยังบอกว่าสงกรานต์
อ้าว แล้วบ้านสงกรานต์น่ะรองเท้า
อ้าวก็แล้วบอกกับมิแต่สงกรานต์แค่นั้น
เออแล้วว่าอยู่บ้านสงกรานต์แล้วรองเท้าซื้อให้เด้อแล้วว่า
บ่ได้มีรายชื่อเธอ
แต่ว่าอันนี้นะเราบ่ได้บอก
ฮัเซนแลนด์อหย่าง คันนั่นออกมาแล้วบ่มีรายชื่อเพิ่นสิบ่อายบ่
บ่เด้วหน้าด้านปานนี้ คันแนวได้น่ะบ่ได้อายเด้อค่ะ
เอ
แนวได้กับแนวกินนั่นฉันบ่ได้อายใครอยากว่านักก็ว่าโลด
อ
อาจสิมีแนวกินก็มีอ่ะให้เปิด
แนวกินกันเป็นยัง
เรื่องกินนะเรื่องง่ายค่ะแต่ว่าก็
แนวกินกะยา
คือยา
แห้งอยู่ก็นี่นะ
แนวกินกะยากินบ่
แนวกินน้ำยา
อยากกินโลด
ยาปวดมดลูก
แต่ทุกคนเป็นผู้หญิงบ่มีมดลูก
โอ้ยปวดหัวมากๆพี่น้องเอ้ยหนทางแดดแดดขี้ฝุ่นง่ายง่อง
ฉันว่าแล้วเธอไปซ้ายคือบ่เห็นนางขึ้นมา
ไปตั้งแต่ผู้ว่าจะไปแวะเจร้านเจร้านกับเมื่องานอยู่บ้านผู้
พักกันว่าอ่อนพืชเราอยู่เมื่อก่อนเนาะ
แล้วก็เอาเซรั่มไปฝากนางค่ะนางอยากสวย
โอ้ยนางก็สวยแล้วว่าเอาไปฟาดนางนะ
ขอบคุณหลายๆ
งานพลุ่นอยู่ประจัก
นี่ติ
เขาอยู่ดีมีแห่งให้เจ้ารับเจ้าโลยนางว่านางให้พรให้กะดิเย่มา
อากาลิเย
ว่าจะไปหานางตุยกันยังว่าท่านได้ไปนะคะคุณพี่รี
อยากไปหาอัน ไอศกรีมอยู่ก็ได้
น่ะนางข่าวก็จะไปหาผู้บ่าวจะไปหาผู้บ่าวผู้ไทยหำส้มผสมเหล่าผู้เยอะ อันนี้มันมีสอง
เอามาขึ้นสูงเลยเนาะเขาแต่งกันมาแล้ว
พี่จันเราเขียนชื่อจะ เราเขียนชื่อของแน่มันคือบ่มี เกียร์กรุณา อ๋อ พี่จันบอกเราไม่ได้เขียนชื่อว่าของไผ่บอหรือมันต้องแกะหมดทุกอันใช่ไหม
มันใส่แล้วเราใส่รวมข้างในหมดเลย
เออ
เหรอ โอ้ย
บ่มีของกิน
ข้าวน้ำซ้ำปลากับบ่อยากบ่อยาก
เจ๊เจี๊ยบจะท่าแบงทับได้เนาะ ขอยท่าบ่ได้
ถ้าได้แล้วก็นั่น
ท่าละมันมีตุ่มร้อน
แป้งซิงคโปร์ยังท่าได้
ขวงมึงขี้เท่าไม่เสือกมึงกระท่าได้มึงอย่าว่า
เออคันขี้เทานะท่าได้
ขี้เท่าไม่เสือกกระท่า
คืออะไรคือยาแน่ๆอุ้ยยายับเข่าแล้วเว้ย
กล้องอันนี้อ๋ออันนี้เป็นคือของ สาวลอยนั่นแหละโอ้ย
เออของเจ้ารอ
คันมือเด้จะได้ยังเด้จะได้ตบหัวคนบ่เนี่ย
เราก็สิได้เงินแล้วมันผ่านไปแล้วเขาก็สิได้เงินกัน
คันมือเด้
เนาะว่านี่กา
มาเมื่อคืนเนี่ยรางวัลปลอบใจอยู่เอื่อยเพิ่นมาปลอบใจ
น่ะ
<laughs> เพราะว่าแมงมุมหยุมหัวเมื่อวานเนี่ยบัดม้อยบ่กะ แต่ก็ยังคายเฮา
ดีใจนำเด้อค่ะผู้ใดถือ
ยังมีอันที่รองรับอารมณ์พี่น้อง
บ่เคยถือเลขบนลายจะเทือว่านี่เป็นร้อย
ผู้ใดบ่ถือเลขกับพี่เด้อมาลงอยู่หมองนางข่าวได้นางรองรับอารมณ์โคนเก่ง
นี่อ่ะคือยา
อันนี้คือมีชื่ออยู่ก้า เจจีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายคลิป ถ่ายแต่ว่าเอ้า
ยาอันนั้นน่ะนะ น้ำนมผึ้งน่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้สูงๆนะคะ
มันดู
สูง สูงสูงตัวไว้ตัก
นี่เน่อันนี้ของสาวลอย
นมบะ
ของสาวลอยนี่มีนม กับ ยาเดมันเป็นอันนี้นี่เนาะ อ๋อมี3แผงเพิ่นว่าคันมี3 แผงแหละแบ่งให้ยายนี่ลองอันใส่
ข่าว
แพงหนึ่งบะ
พอเป็นโรคข่าว
เอามันใส่แบบใดล่ะสอดเหรอ
บอแล้วว่ายังได้ทานเนาะ
กินบะ
อ้าวเนี่ยเพิ่นคือเขียนว่าอันตรายสั่น เขาจับสิบ่เป็นหยังว่ามันอันตราย
มันมีจะแพงมีสามแพงบ่
นี่ของสาวลอยค่ะ
คุณนะแต่เขาจะ
โอ้ยสิมีสื่อผู้ลังคนบ่สู
ถ้าว่าเราใส่ผ้าอนามัยยามกลางคืน
เขาเอามาแล้วเขาต้องมาแกะอีกเทื่อหนึ่งบ่กล่องนี่มาจัดนะบอกคือแนวใดเขาย่านมันมีอีหยัง
เขาก็ ตรวจแต่ว่า
บ ริษัทนะฮะ
ตรวจ
นี่ไง เอ้าอันนี้มันก็คือ
นี่ไง รองเท้า
อัมรา
อำมรา พอล่า
พอล่า ของเธอล่ะ
ไม่มีของมึงกับบ่มี
เจ๊เจี๊ยบค่ะเอาไปทิ้ง
ค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอาไปทิ้งให้ค่ะ
รองเท้าของอัมรานั่นเองเดี๋ยวจัง
เราบอกแล้วว่า
เราบอก
โอ้
ของ
แล้ว
ยแล้วสวยตนลานะพาแลนมานะ
อำมาลากับ
โอ้ยสูหลานผูลงมาลัดเอาอันนี้อันนั้นแล้วหาย
โอ้ ย เอาไปดีไปลุกไปแล้ว นะไปเถอะ
เอากล้องบักง่ายนึงนี่ไงเร็วๆ
โอ้ย เอาสบายดีไปลุกก่อนไปดีไปลุกก่อนเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะคะอุ้ยเบิ่งก่อน
อุ้ย
อุ้ยคืองามแหละ
อัมรานะคะ
สวยแท้
ไปดีไปลุกก่อนเร็วๆนะ
ลองสวมดู
ส้นตึกโอ้ย
ลา
มันใหญ่
อันนี้บนขนมแล้วลุงหยา
แบบหักนอเธอลองใส่ เธอก็ได้ใส่ก้อนอ่ะ
เออ
ลองของเราก็
ลองเบิ่งกันเด้อ
อะไรค่ะ
ไม่ได้ใส่ดีได้ลองคือ
อันนี้ของพอลล่าแต่เพิ่นบอกว่าแกะเบิ่งได้ค่ะว่าเป็นยัง
โอ้ย พี่จันโอ้ยอย่ามาลาใส่บ่ได้แน่นอนค่ะ
เนาะนั่งตีนแล้ว
นางใส่ไม่ได้แน่นอนค่ะตีนนางใหญ่ค่ะแต่ก็บ่รู้เลยนะค่ะ
ได้อยู่ดอก มันใส่บ่ได้ มันกับมันคมเพลงใส่นะ
ยัดเข้า
เออนี่สวย
ก็สิได้อยู่แต่ว่า
งามเนี่ย
ของพอลล่านี่สวย
จะเล็ก หน่อย โอ้ยของโพล่าบ่นี่
งามแต่คนละแบบ
ตัวนี้
เออของโพล่านี่นะ
ไปเดียวแค่ประตู
แต่นางโพล่านะ กับแบบนั้น
เอา
สวยค่ะเอาไว้ค่ะ
ปากบุเปียกนะ
สวยนะคะ แต่คือสิอันมันเนาะ
เอามาไว้ค่ะเอามาไว้เอาใส่อะไรล่ะ นี่เหรอ
เออ
มันไม่เหมือนเดิมเนาะ
แบบใหญ่แน่
นี่คือของพอลล่ากับอัมรานะคะแล้วก็ของสาวลอย
พ่อที่ ลายขนมนะ นี่นึกว่าขนมเนาะ
เป็นไงก็ขอบคุณ
โอ้ย
โอ้ยที่นี่มาไว้สิได้กินขนม
พี่จัน บอกเลยเด้ว่าบ่ได้มี
เออ
ของเจ้อัมรา
เออ
นะคะวันนี้ยังบ่ได้ไปหาเอียงทางใดอยู่ค่ะ
โอ้ยทานั่ง
ไปอาม่าได้ไหมของรางวัลปลอบใจของนางเข่านะไปอาม่า
ใช้เลย
ในตู้นะ
ดูเลยจักคำเด้อ
โอ้ยสู้ร้านกูนะ
จะได้กินขนมผัดที่นี่ที่นี่
คอยเอาให้เลยได้โรตีนะเด้คอยไปให้เจ้าเลย
อย่างหน่อยจะมีของรางวัลปลอบใจนะคะ
เออ สบายดีพี่น้อง
รางวัลปลอบใจกับเป็นของเธอของยายโกบอยู่แต่ฉันซื้อมาให้ยายโกบ
เออ
ก็ย่านะ
เออ
ถ้าก็ได้กินคือกัน
นะ คันว่าให้ยายโกบพัดยังสิอยากกิน
สบายดีปะลุงเลยลูก
บ้าบ่ฉันซื้อมาเอา
เออ
บ้าเหรอ
ฉันซื้อมาให้ยายกบฉันไม่ซื้อมาให้เธอ
ของขาวรางวัลของใจคือของขาว
ค่ะปลาตองกับก้างนั่นเองรับไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอน่ะกินก้างมันนี่เนื้อมันน่ะไปลาบให้ยายกบกิน
บัวเป็นหมาจะกินก้างปอบ
แมวบ่มึงสิว่ามึงมันน่ารักคือแมวบ่
เอา
ไหนมาดูชิ้นไหน
บ้า
มาดู
นี่อันนี้คือของขลังนะคะ
เตรียมมารับก่อน เออเราฝากมา
ของข้างคือเปิด
โอ้ยอย่างนั้นน่ะ
แล้วจะไปซื้อก็กระดาษมาครับ
มึงอย่ามาใกล้เด้อกาห้องตายวากๆอี
เขาเลือก เขาเลือกสีได้บ่
สีเลือกสียังนี่กำไร
บ่มีแต่มีสีแม่
ใส่
อันนี้มันบ่เป็นกำไรนี่มีท้องเจ้าเมียนเดียวค่ะนะคะ
มันต้องมีอย่างน่ะมา
เออ
ใส่ไปขายของค่ะ
เบิง
เออเราขายของ
วีเซียเหรอ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่จันเด้อ
มันเป็นกำไรที่เพิ่นอันนั้นมานะ
อันนั้นมันเป็นตุ๊บหูแน่นอนมาแบ่งคนละกู
ถูก แข็ง
มึงสิไม่อยากมึงยากอีพี่บ้า
พระ
พอดีเลยมึงอยู่มาเป็นสุข
ใส่ข้างนี้แล้วมันจะงามโอ้ยงามคือขนาดนั้นค่ะสวยมากพี่จันขอบคุณหลายๆจ้า
คอยสิเลือกเอาองค์ที่น้อยที่สุด
ขายมันมา
ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
แขนจะคอมันชันอยู่
ใช่เด้อขอบคุณค่ะ
ค้าขายร่ำรวย
มันคืองามแท้
เออ
เอาสีนี่
จี้แล้วพอดีคือคักแท้
โว้ยร้านกูบ่ได้กินนมบ่สนใจยัง
ข่อยใหญ่
ผ้าอะไรเนี่ย
เลย
ใช้ละ
แน่
เวสสุวรรณ
คอยสิเอาตัวใด
แก๊กบักใหญ่
คือกันแต่ข่อย
อ่อน
บ่แม่น
จี้
อ๋อตัวไหน
ขนม
ใหญ่
โอ้ยแก๊กเกิบบังหาม
คอยสิเอาองค์นี้
จังไปซื้อจังไปซื้อ
ที่ข่อยอยากได้องค์น้อยเด้
ซื้อ ปากหัวดำพาน้องไปซื้อไป
เด้ในองค์
ไป
ข่อยอยากได้องค์น้อย
มันก็มีสอง
ขับซื้อในบาทไป
คอยสิเอาสีแดง
คงหามดังงาม
เจ้าคือฉัน
เออ
บ่ทันได้ใช้
คอยบ่ทันได้กินข้าว
ว่า
กินข้าวก็ยังแบบ
ข่อยอยากได้องค์น้อยเด้เบิ่งดูขอเบิ่งหน่อย แม่นหมดเนาะเทศสุวรรณหมดเนาะ
เจ้าก็ได้เลยองค์หนึงเลยเจ้าก็จะได้
ฮอดแต่กระกระเรีย
บ่แม่นอยากได้อัน
ใส่
แล้วกินครับบ่
มันใหญ่
เอ้ยจังไปซื้อเอา
ขูดมาเรียบร้อย
มันใหญ่ก็เป็นนะ
เอา
เดี๋ยวคันมีเพิ่นมีสมโพธิแล้วก็จังเอาไปสมโพธิ
เออเอาไปส่งโ
เอาไปถวาย
เออ
นี่คอยสิเอาองค์
คือสิแค้นไรอันทยายมี
บ่แม่น
อยากได้องค์น้อย
แขนเห็นลายแล้วนะ
อยากได้อันจี้ตัวน้อย
หอยมันย่าง
เนาะ
เห็นบอกก็
ปะ
ต้องคอย
หอยมันเต็มอยู่เนาะ
เออ
จะเอาตัวนี้ อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณค่
หลายอันกันมาให้คอยได้ตี้
นะ
ะ
ที่ว่ามันลายอันเนี่ยคืออยากได้น้ำใด
คือ ค้าขายกับแบบ
เอาอันนี้เขาจะคี
เออมาสา
การรักษา
สา
ธุ
ธุ
นั่นน่ะมันได้ได้เหรอ
ซื้อทองรวย
ดู
ว่าขอแชร์ลำไยบ่ตัวนี้
โอ้ยคันรวยซะก่อนให้อยู่ดีมีแห้งนี่แหละ
เจ้าก็ลำไย
ขอแชร์ลำไยตัวใหญ่นี่เพราะว่าเอื้อยผู้หญิง
คือนี่แหละใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าคำนี่แหละ
ใช้แต่ตัวนี้เราก็ได้เด็ก
ก็ต้องแค่นั้นนะ
เออมัน
ลำไยเนี่ย ผู้ควรอ่อนนะเอา
เออผู้ควรอ่อนน่ะเอา
ทองแล้ว
มีจักองค์
คือให้น้องนะพี่น้องอันพี่จันคะเพราะว่า
เออ
แม่
ของพี่จัน
มีแต่ชื่อควรอ่อนเอานั่นมันดีได้
เออ รักษาเอาบัดนี้
ที่เจ้าตัวนี้ปะ
คอยสีแดงแล้วอย่าไปจับ
เบิ่งใส่กระเป๋าเงินไว้นี่เลยให้เฮากะนี่นี่
ตัวนั้นก็เอามาใส่นั่นไว้
เรื่องอะไร
เอามาสิใส่ไว้ให้สิไปตึกแฮอยู่
เอา
อ่ะให้เจ้าอันนั้นไป
โอ้
เวสสุวรรณบ่เนี่ย
ใส่
โอ้ยงาม
ท้าวเวสสุ
ใส่อันนี้ก็ได้
ที่จริงก็น้อยคือกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ใหญ่
มีอันนี้เด้มีแนวเหน็บซื้ออันน่ะเหน็บใส่คออันนี้
เนาะ อีหยังก็ซื้อ
นี่งาม
ใส่ลำไยคือกันบอกเจ้า
ใช่มันสีเงิน
เออก็คือกันนะคนละสี
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ผาวัน
ขอบคุณหลายๆเด้
ยามสิไปค้าไปขาย
อของพี่จันบ่นี่นะ
ยามสิไปค้าไปขาย
แมน
ให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮ
นึก ก็โอเคอยู่แล้ว
สอดก็ได้
ง
แหละ
ปะล่ะ
เด้อเออแม่เสียเงินให้
ขมิ้นอ๋ออันนี้ขมิ้นเด้
นี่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 เอาไว้เนี่ยมาสิใช้ไว้ให้ลำไยกะ
นี่กินได้ขมิ้นก็กินได้
ที่เมื่อจะเหงา
โรคกระเพาะ
อืม
โอ้ยฮ้อนเด้
อย่า
สอดได้ปะล่ะ
เพลแล้วยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่เลย
ตาคนแล้วก็บ่ได้อยากเห็นหุ่งเลย
พูดน้ำต้มปลาไว้ก็บ่กินซะ
คอยก็ไปใส่สักสิไปหาซื้อใส่สอยครับมาใส่ซะบ่บ่า
เจ้าก็เอาต
ให้ใส่สอยอันนี้ยันมันขาด
ี เจ้าก็เอาตีก็มีอยู่ก็บ่อยากเอาเว้ย
ซอยข้ามแล้วมาใส่
โซโล่
ดามาไปซื้อขนมไปเดี๋ยวนี่
มันสิใส่ได้บ่วะ
เอาเงินนะเฮ้ยมาใส่
หากแต่ว่ามัน
บ่
สิบ่ขาดบ่
เงินมึงน่ะเด้
ใช้เงิน 20 บาทนี่นี่ปะ
โซรสสั่น
บ่
ซิก
อืม
กันเอาละสำบาทหนึงแล้วพอดีงาม
โซรสตัวบ่ได้ใส่
โซ่รถ
นี่ซ้ำนี่นะพอดีงามมันจังพอดีเฮาแคนได้
ใช้เงิน20 บาทไปซื้อน้ำมัน
เออ
อีเฒ่า
เอาบุญอยู่คู่มือ
กูบ่มีของดีเลยมึงบ่ได้ดมกูดอกบาดนี่นะมึงโลด
แต่โพสต์ลงให้ดีๆนะ
มึงดอนทึงดอนทึง
ภาษายังซ้ำอันพระพุทธรูปพระไปโตมากูยังกินแล้ว
ถือลูก
คนกินค่ะ
โอ้
ยังมันได้เลยเด้
ไม่ใช่พากินคน
พี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
คนกินพระบ่
โพสต์ลงให้ดี
เดี๋ยวก็ขึ้นมาลัดอันนี้บ่
ลำไยห้ามไปหาหลอน
ได้ยัง
มันพันแห้งกับแกงเงินกินฮอดพระ
ราคาตาเด้อ
พระย่างโยกโยกมันก็กินได้ อีขวง มึงมาแกกล้ากระดอกกระเดี่ยแท้
อ้าวตำนานกูก็หูอยู่
ถามจะไปซื้อก็เออให้ดำ
อดีตหักอมยาคูอีขวง
มึงใส่เกิบมึงเอามาจากคู่
จักแล้วกับเธอใส่ได้บ่ฉันใส่กับลวก
เออขนมก็ยังซื้อ
ดีน่ะก็สีดำตรงนั่นน่ะก็ใช่ดู
เออของลอยกับแก้วของลอยแห้งราคา
เจ้าน่ะแก้วพญานาคทั้งนี้นั่น
เออมันมีสัญญาณอยู่บ่อันนี้นะ
ขอยอยากใส่ได้อขอยใส่ได้บ่
ถอดสอยออกจากก้อน
มาปลดปลดเอาถอดดูมันขอบ่
มันน้อยมึงจะไปใส่อันนะ
มันแล่โพด ใช้สะสอยเงินแบบ
ลองใส่เบิ่ง
หาสัญญาณก่อน
กี้นะ
เออใส่ตุกสอยเงินน่ะนะจะนอกกระ
บ่
โอ้ย
ขาดก็มึงใส่นั่นนะมัน
บัว
บ่ค่ะลองใส่เบิ่งซื่อ
ใหญ่
ที่หมุนตั้งใช้ตังน้อยนะคะ
ๆใส่แล้วเฮาสิใส่ได้ซะ
อันนี้ อย่าดึงลูก
สอดเข้าไป
สอดเข้าไปเลยบ่
อืม
นี่ช็อตโอตาแห่งกระเวนหุ่งเนี่ยเออ มากลมหัวลงมา
คือหนักแท้ ยันมันขาดเด้
แล้วก็ย่า ก็ยามันขา
ขาดได้ค่ะมันน้อย
เจ้าต้องระวัง
บุเล่มึงตีบาดก็ขาดปอด
ปัญหา
เฮ็ดแล้วแล้ว ยามสิไปหันไปนี้
มันหนาจิ้มเงาออกรถมันสิขาด
หรือว่าเฮาสิเดินทางไปไกล นึก เดินทางปลอดภัยคุ้มครอง
ไปซื้อสอยเงินอันเจ็นน้อยๆแน่นะเนาะ
เด้หอย320
ระดับฉันสิใช่บ่ใช่ใส่เงินกูซื้อใส่คำบุเลยเออ
เพราะอันมันใหญ่
โอเคนะพี่น้อง
เพราะว่า
เดี๋ยว มื้อนี้จักสิ
ทองคำราคาถูกๆก็เยอะแยะไป
คำหยุ่มเราจะไปซื้อคำหยุ่มแถวตลาดนัดแถวตลาดเนี่ย
เส้นละ500
อันนั้นเอาเมื่อให้เฮ็ดสุยายกบกินเธอน่ะกินก้างมันนั่น
อุ้ย
โอ้โห
จิ้มไหม
จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่จันเด้
จ้าขอบคุณได้จ้าจ้า
อสำหรับของฝากนะคะ แล้วก็ของขลัง วันนี้ไปในเมืองมาแล้วก็ไป เล็บมาใหม่นะคะ
ดี
ติดตามคลิปหน้าค่ะ ว่าจะไปลงไปงมป่า
ดีแน่นอน
ลงมาไปใส่มึงจะไป
พี่น้องนี่แหละ
ใส่ตลอดบ่
ไปตลอด